ส่วนครับ เป็นด้วงนะด้วงเพิ่นด้วงสาคูนะครับ ได้มาโลนึงพี่น้องเอ้ย ตัวอ้วนเลย ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนครับมื้อนี้พบกับผมอิแอบแซบนะครับมื้อนี้ได้อันนี้มาพี่น้อง ด้วงนะครับมึงพี่น้อง ด้วงสาคูนะครับมึง ได้ด้วงสาคูมาพี่น้องมากินกับ น้ำจิ้มใส่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะฮะตอนแรกว่าจะเป็นน้ำปลาหวานน้ำปลาพริกน้ำปลานะครับก็เลยว่ามากินลองกินกับซีฟู้ดผมเพิ่งเคยกินนะครับด้วงสาคูไปพออยู่แมคโครครับได้มาโลนึงพี่น้อง แล้วก็มี นี่ครับมะระขี้นกอันนี้ว่าใหญ่ล่ะอันนี้ได้แบบมะระขี้นก <laughs> แบบใส่ใหญ่มาเลยพี่น้อง นี่มะระขี้นกนะครับ ใหญ่ มากินเป็นผักแกมครับพี่น้องมึงแล้วก็มีบักแตงมีสลัดแล้วก็ผักชีอยู่ข้างล่างครับแล้วต้นหอมนี่ครับ และก่อนที่กินด้วงนะครับก็ขออนุญาตแก่ข้าวด้วยพี่น้อง ถือแหลกด้วยกันครับพี่น้องด้วงเนี่ย ก็รบกวนพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับอิแอบแซบนะครับบ่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะฮะชื่อช่องอิแอบแซบนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับขออนุญาตด้วยพี่น้องด้วย นี่พี่น้อง จัดเลย โอ้ แซ่บดีพี่น้องมัน แซ่บพี่น้อง เพื่อแหลกกัน ออกมันๆเนาะมีแต่โปรตีนพี่น้อง กินได้ทุกส่วนครับเป็นด้วงนะด้วงเพิ่นด้วงสาคูนะครับ ได้มาโลนึงพี่น้องเอ้ย ตัวอ้วนเลย โอ้ครับ หัวมันเหนียวกินบ่ได้พี่น้อง ยำกินไปเลย มาละ <laughs> เดี๋ยวรอมึงมาละตัวนี้กันเลยพี่น้อง โอ้ ขมอยู่พี่น้อง <laughs> มาละ ใส่เดิมอันนี้ว่าใหญ่อะไรแต่ว่ามีตัวนี้เนี่ยนี่ว่าใหญ่แล้วพี่น้อง น้ำสิไหลยำไปกัดไปเจอน้ำ ออกมันๆเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวห่อแล้วเนาะ ห่อที่เหมียง โอ้ลืมมาสอนมาจะได้ตักเป็นเมียงเลย แซ่บพี่น้อง อย่างรวมโปรตีนเลยพี่น้อง หัวกินได้นะ ทีเด็ดเลย แซ่บพี่น้อง แซ่บกว่าดักแด้อยู่ ออกมันกลัว เฮ็ดป่นแบบบ้านเฮาเนาะแซ่บเนาะ ป่นด้วง ชอบด้วงสาคูเลยพี่น้อง มันจะฉ่ำน้ำ กินกับซีฟู้ดนี่แซ่บพี่น้อง คิดถูกล่ะ ตอนแรกผมจะเฮ็ดพริกน้ำปลาพี่น้อง พอดีอยู่บ้านอย่างที่บอกว่าบ้านผมขายปลาเผานะพี่น้อง ก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่แล้ว ก็เลยมากินน้ำเนี่ยโอ้ เข้ากันพี่น้อง อยากได้ตัวเป็นๆนี่มันกระดึบกระดึบได้นะพี่น้องก็อยู่แซ่บ ตัวนี้ไปเจอแมคโครเขาแพ็คไว้นะพี่น้องนะ แพ็คไว้ถุงหนึ่ง ถุง380 บาทพี่น้องน่าจะโลหนึ่ง อันนี้บ่ได้โฆษณาให้เขานะครับ ถ้าพี่น้องอยากจะกินนะ แมคโคร มีเลย ครับ โอ้ สุดยอดเลย ยำหัวมันก็สิก๊อบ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 พี่น้อง ครับ ในความชอบของผมนะครับผมว่าแซ่บกว่า ดักแด้นะพี่น้อง มันแซ่บ แต่มาตอนแรกมันพองๆอยู่นะอันนี้ผมเอามาทอด ครับ ขึ้นมา แต่จะมือละมาคำพี่น้อง มันจับ มันหอมหอม มัน แซ่บ ครับอะ เดี๋ยวกินให้เบิ่งส่ำนี้ก็ได้พี่น้องนะ อันนี้ได้มาโลหนึ่งพี่น้องบ่ทันอิ่มดอกเดี๋ยวไว้เดี๋ยวกินเป็นกับแกล้มนะพี่น้องนะ เดี๋ยวกินให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อน กะมื้อนี้พาพี่น้องมากินด้วงสาคูนะฮะด้วงสาคูกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่แซ่บพี่น้องแล้วก็มีบักมะระมะระใหญ่นะ มะระขี้นกก็ได้จะพันธุ์ใหญ่นะพี่น้องกับบักแตงครับ ผักกาดสลัดนะโอ้แซ่บพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะพี่น้อง แล้วก็สำหรับพี่น้องที่เข้ามาเมืองบ่ได้คอมเมนต์แต่เข้ามาเมืองเนี่ยผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ก็รบกวนพี่น้องคือเก่านะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับอิแอบแซบนะครับบ่ว่าจะเป็นแฟนเพจ Facebook ช่องอิแอบแซบหรือว่า YouTube ช่องอิแอบแซบนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเนี่ยนะครับคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ